สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ข้าวเช้า ยำแต่เช้าเลยแซ่บๆกันคิดอยากมันแซ่บโอเค มีแกงเห็ด แกงเห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อนั้นนะพี่น้อง คือเห็ดปวกนี่แซ่บคักเอามาหน่อยพดครั้งแรกที่กินดอกว่าก็ทั้งกินทั้งย่านมึงในย่ำโจรพูดอยู่ยำกุ้งกับปลาหมึก มามามาบัดนี้กินฝ้าวๆอีกแล้วกินฝ้าวๆอีกแล้วมันนี่สิฝ้าวเฮ็ดงานโอ้เส้นบ่ต้องตัดมันดอกมันบ่แซ่บคันตัด <laughs> แซ่บคือเก่าอืมมันข้าวเจ้ามันน่ะข้าวกล้องมันข้าวกล้องพี่น้องกินข้าวกล้องฟ้าวๆอู้พุ่นน่ะแซ่บคือเก่ากินผู้เดียว นางงามบ่ทันตื่นอยู่อืมเอออืมใส่เห็นผักขึ้นฉ่ายฝรั่งอืมเจ้าอากาศดีมื้อนี้บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนอืมมันเป็นผักวันนี้ก็ฟ้าวๆอีกแล้วมื้อนี้อ๋อน้ำงานกุ้งโตใหญ่ๆมันกินหลายบ่ได้พี่น้องกุ้งก็ได้บ่เกินสามตัวเป็นโรคแบบไขมันในเลือดนะหมอห้ามบ่ให้กินอาหารทะเลอืม แกงเห็ด ให้ปวกกระคังเนาะ ใส่ใบกะเพรา คิดฮอดอีแม่เลย อืม แซ่บจ้ะ แรกๆก็บ่กล้ากินปานใดหรอก เขาแก่แล้ว เขาเฮ็ดแล้ว ให้ข้อยกินก่อนได้แล้ว เพิ่นซิมเบิ่งหน่อยๆหนึ่งอะนะ <laughs> เพิ่นซิมเบิ่งหน่อยๆนะเพิ่นอยู่หลังข้อยใส่ก่อน <laughs> ข้อยสังเกตเบิ่ง เพิ่นสิกินหน่อยๆนะ เพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นอยู่หลังข้อยใส่ก่อน <laughs> เพิ่นสิกินเพิ่นสิซ้อมเบิ่งก่อนนะ สังเกตเบิ่งเพิ่นอยู่หลังข่อยใส่ก่อนให้ข่อยกินเบิ่งก่อนนะ บ่เป็นหยังจังนำน้ำกรดนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มั่นใจแล้ว มั่นใจแล้ววันบ่เบี้ยมา <laughs> บ่เคยกินเนาะ เขาเจ้าว่า กินได้กินได้ซั่นนะ แรกๆก็กินยอมๆเบิ่งซะก่อน ย้าน ตอนนี้บ่รอดแล้ว จัดแต่เช้าเลยยัง นั่งกิน อืมแซ่บแกงเห็ด เก็บมาหน่อยปวดปีหน้าสิเอา มาแม่นหมดหมดสวนหมด ก็เห็ดปวกนะ พี่น้องก็แซ่บ คนยังไง เผ็ดอยู่ตลาด บ่พอดอกอาหารฝรั่งกินอาหารบ้านเฮาเนาะ โดนๆสิกินอยู่พิซซ่า เดือนละเทื่อ อืม แซ่บ สู้แกงเห็ดบ่ได้ ของซ้ำเหมือนแต่เราเจ้าแกงกันแกง แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ เมื่อยๆจะเสร็จยังกินหรอก ยำวุ้นเส้น ใส่ปลาหมึกกับกุ้ง แซ่บ สามรส เฮ็ดม่วนไปใส่พี่น้องพอสิเบิ่งเจ้าของ ไม่ไม่กันเอาออกดูๆอยู่วิดีโอ จักหน่อยก็สิ ม่วนม่วนอาหารซื่อดอกใหม่ๆเนาะ ใหม่ๆก็ม่วนอาหารซื่อดอก จักหน่อยก็เมินห่างเจ้าของก็เศร้าตอน <laughs> ม่วนอาหารก็เอาออกดูๆมื้อละ คลิปสองคลิป โดนไปก็ เมินห่างเจ้าของตอนนั้นม่วนอาหาร <laughs> ก็หมดมัน ฝากกดเอ่อไลค์ในเด้อจ้ากดไลค์ในเด้อกดแชร์ในเด้อทางช่อง YouTube Ow-Ti-Sabai-Jai ชื่อช่องเด้อ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ถือเป็นเรื่องใหญ่ อืม โอ้ยคือแซ่บเลยว่ะ ให้เที่ยวหน้าสิได้รสชาติจังซี่บ่เนาะ ไปกินในร้านอาหาร สร้างแต่เพิ่นลวกเส้นบ่สุกนะ ยำ ซุหม้องซุหม้อง โอเคเด้อค่ะ ฝากกดแชร์หน่อยเด้อกดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อ ซับข่าซับตะไคร้ให้แหน่ Ow-Ti-Sabai-Jai ชื่อเพิ่นนะ Ow-Ti-Sabai-Jai แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พอเพจงานกินซ้ำเหนียมมา บ๊ายบายปุ่น